ถ่ายสบายดีป้าลุงลูก จนได้สุดเลย
โอ้ย ปลุ
มื้อนี้มาซื้อหยังลูก
งปลุง
มาเลือกสุดพี่น้อง เลือกสุดนักเรียนให้เด็กๆคนละสุด จนเลือกแล้วลืมว่าที่ถ่ายคลิปก็ลืมซะ เลือกแล้ว กางเกงในเด็กกางเกงในหน่อย เลือกเอาเออเจ้าหน่อยเปลี่ยนกันถ่ายเดี๋ยวอาถ่าย
เย้
ฝากมาเลย เลือก ได้แล้วพี่น้อง <laughs> ก็จะเงินไปใหญ่บ่อันนี้ของน้องไปเตย ซื้อคนละโตก่อน กินเบิดเลยหำ
เหลือหลายอย่างมีกระเป๋าแล้วก็
ยังกระเป๋าบัด
อุปกรณ์
หาลุงรอนซื้อผางมาก่อนอันนี้ของน้องโตโน่
โอ้
กับส่งน้องใบเตยนะสินนะมีแล้วเดี๋ยวได้เงินจึงซื้อเอาอีกตัวหนึ่ง
แม่
ส่งก็ได้เงินจึงซื้ออีกตัวหนึ่งให้น้องโตโน่
เอามา เอาหน้ามาหน้าอยู่เอาหน้า
นี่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 
มันคือ
เพื่อนลูก ใส่ถุงไว้อันนี้ของน้องมะนาวน้องมะนาวแถวโรงเรียนพี่น้องจ้า เบิดไป สามร้อยกว่าบาทแล้วเดี๋ยวจะให้น้องใบเตยไปเลือกเอาอันนั้น
แม่เอาอยากเอากางเกงใน
เอากางเกงใน เลือกเอา
ให้เก่งใน เก่งในก็ถึงข้างใหม่นะ มันยาก ไม่ถนัดนะ
ซื้อพอได้ใส่ก่อน ได้เงินก็คอยทยอยซื้ออีก เอ๊ะบ่
มึงสืบบิ๊กใครใคร
ยังปึ้มยังกระเป๋า กระเป๋า
แม่เงินสืบเงินสืบบิ๊กสุดจอเลยใช่
เออก็จะนั่นแหละ
ปุ่ม
ลุง
ปุ่มห้ามนะอยู่กับผู้ใหญ่ที่
แล้วก็ลุงร้อน
ปุ่มก็ยังไม่ได้เขียนนะ
แล้วลุงร้อนซื้อมาให้อีกเออฝากเงินมาให้อีกก็ซื้อ เอาลมบ่ลูก เจ็บบ่เออบ่เจ็บคนเก่งเอานมแดง เอามาใส่มาพี่ อ้ายแน่แน่เฮ็ดไปเลย ไป นะพี่จะได้พ่อใหญ่สิถาเมื่อชวนได้ถาโหลด มาเลือก ทางมังนาวมันลงมาขายมังนาวอยู่ด้วยพี่น้องแต่ว่า มันอันเมื่อเอาเด็กๆกับป้ามังนาวไว้เจ้าหน่อยก็สิขึ้นไปเอาเก็บเมื่อจะเอามาหว่านปุ๋ยอยู่นะใส่เลือกมึงดู เลือกเลือก เลือกเอาแบบอันนั้นนะ แบบหนึ่งนะมันบ่มีอันนั้นนะ
ยิ้มแม่อยากเอาเสือมากินหัวปอ
<laughs> บ่บ่มีลายแล้วลูกมีลายเลย หือหือ
โง่นะ
เอาแบบเป็นอันนั้นนะเตย โลด คุณของมะนาวเอายังอันนั้นเอาสองลูกเอาไว้ตัวหนึ่ง
เอาตัวนี้
ไปเลย
ตัวนี้ก็แล้วใหญ่กว่าหมูเลย ใหญ่กว่าหมูเลย
แดดสอง
ตัวนี้พ่อแม่
คนขึ้นโลด
แม่ตัวนี้ปะ
เออเอาตัวนั้นเลยลูก
ของผีมี
พอแล้วได้กางเกงในได้บักเทียนนี่หลายมีหลายเลย น้อยบ่
ไม่รู้ดี
เอาตัวนี้ ใช่เด็ก ตัวน่ะ บ่ตัวตัวตัวดำนี่ดิ
พอดีอยู่
พากันซื้อเสื้อขาวเลยได้สุดน่ะ ไม่ได้เตย
ยาก็เจ้าหรือเพื่อน ไม่ได้ขาย
เตยเอาตัวไหนเอาตัวนี้เนาะ
อ้าว
สีเข้มตัวนี้บ่ ฮะ บ่ เอาตัวนี้บ่เอาตัวนี้ เอาตัวนี้
เรือขาวใช่ไหมเนี่ย
เอาโทรน้ำเจ้าหั่นแหละ
เอาอย่างนี้บ่
แม่
เอาสีใดนี่เอาสองตัว สีนี้บ่ กับสีนี้บ่ พอเนาะ ตัวนี้เอาไว้เนาะ โอเค เอาเอานะไม่หาม อันสูงสูงดี ได้แบบยุ่งเรื่องหมด เหลือกางเกงใน ว่าโน่ก็นางเตยเหลือกางเกง
มะนาวน้อย
ไปเข้าเจ้า
ไม่หรอกมะนาวน้อย
เดี๋ยว นางใบเตย
แม่
เอา
มันหวานโพดมันหวานแหววโพด
เอาออกบ่ คืออะไร เป็นอย่างที่ห้าเลยเฮิงเลย ฮะ อืม กินดีๆมันสิเหียเออเออ
อ่ะ แล้วเหยียบ
เท่าไหร่
เอาอีกตัวหนึ่ง
แม่
ตัวละร้อย
ไม่อยากเอา
ตัวหนึ่งเอาอย่างไร แกส่งส่งสอน ส่งช้อนอีกตัวหนึ่ง บอลูกว่าเตยไปเอาส่งช้อนหน่อยเนี่ยสีเขียวนะมาให้มะนาวนะ
ก็ซื้อให้ไปแล้ว ลูกเจ้าเด้
ไปมามาเลือกเอาตัวใหม่ข้างหน้า
ลูกคอยวิทย์แล้ว จบปริญญาตรีเบิดแล้ว
แม่
ร้านก็ได้เข้าพามาซื้อนี่นี่บอก
เบิ้งแม่สิเลือกเอาส่งให้อีลายนี่เลยนี่โอ้ย แล้วก็พึ่งนั่งใจเฮือพึ่งลงไปเด้
งั้นสิเป็นกระเทย ออกแม่ออก
บ่ได้กินเหือกินแห้งเมื่อแม่ขึ้นไปเอามังนาว ได้หลายได้สามโตผู้
พิมพ์น้ำมาให้แน่
ไป รักแม่
พิมพ์รถบ่
เออพิมพ์รถ
ซื้อคือมาใหญ่หนูน่ะบ่พานั่งเลือกเอาโลด
พาอยู่รถพาอยู่รถ ไปมา ป้าบ่บางนาว
บ่ ยังอยู่
<laughs> เมื่อกัน <laughs> ไปมา
เรากินบ่เบิดไว้แล้วบ่แม่นบักสม
พ่อใหญ่ขาโลดแล้วขับแล้ว เบิ่ง ไปจ้าพี่น้องเมื่อสำหรับคลิปนี้เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้เราเด้อเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย มา